ภารกิจวันนี้ฝึกเรียนเดินแบบกับครูตุ้ย สไตล์จริตครูตุ้ยตาม สี่ โจทย์ต่อไปนี้แล้วก็
อือหือ
create signature pose ของตัวเองภายในเวลาจำกัด สามสิบ นาที หลังจากนั้นให้เดินโชว์แล้วให้ครูตุ้ยตัดสินว่าผ่านหรือหรือไม่
โอเคโอเคได้แล้วหนึ่ง
โอ้โห
ได้แล้วหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนแต่เมื่อกี้คืออยู่บนส้นสูงแล้วก็อย่างนี้เลยนะ
กลับมาตรงนี้เซ็กซี่หนึ่งครั้งแล้วก็ยิ้มหัวเราะทันที ดี <laughs> ทำได้ดีมาก เก่งครูตุ้ยในสามสิบปกติเขาคนเรียนสามสิบครั้งนะแต่อันนี้สามสิบนาทีพื้นฐานดีจริงๆเรียนเต้นมาเนี่ย
เมื่อกี้ สามสิบนาที
รู้เลยว่าแม่ต้องพาไปเรียนเต้นเรียนรำเอาไปเดินเลยนะอันนี้ถูกต้อง
โอ้โห ดูท่าเดินแต่ละคน ที่สุด เดี๋ยวนี้คือแบบนางงามเวลาเขาเดินกันนะเขามีเอกลักษณ์มากเลยอะนี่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 แล้วก็คลิปนี้คือแบบเป็นไวรัลเลยค่ะ แฮชแท็กจริตครูตุ้ยครูปา ต้องมาแล้วไหมถามจริง ในเมื่อคลิปเยอะขนาดนี้นะคะ เอาเป็นว่าก๊อกก๊อกก๊อกเดี๋ยวเราไปหาครูตุ้ยดีกว่า เพื่อให้แบบว่า in trend อยากจะไปดูแล้วว่าจริตครูตุ้ยจริงๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปกันนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ทีมก่อนด้วยนะ เดินทางกันแทนแทนแทนถึงแล้วใกล้มากเลย ถึงแล้วนะคะ อยู่ที่ Sharp Sharp Studio เข้าไปหาครูตุ้ยกัน จ๊ะเอ๋ Hello where are you หาครูตุ้ยก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
อุ๊ยครูตุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องทับทิม
โอ้ยในที่สุดเจอตัวจริงแล้ว
เย่ต้อนรับนะครับ
ตื่นเต้นมาก
สู่ Sharp Sharp Studio ครับ
ค่ะ คือตรงเนี้ยสถานที่อะดูแบบโอ้ยดูน่าเรียนมากเลยครูตุ้ย
ขอบคุณมากครับจริงๆอยากทำสถานที่ให้ดูเหมือนเป็นบ้านครับ
ค่ะ
ให้เด็กได้มา relax จริงๆแล้วครูตุ้ยนะมีลูกค้าตั้งแต่ห้าขวบจนถึงหกสิบปีเลยเพราะฉะนั้นน่ะสตูดิโอครูตุ้ยต้องแบบเหมือนเป็นบ้านและพร้อมต้อนรับครับ
โอ้ อุ๊ยดีมากเลยค่ะ จริงๆเข้ามาเราสัมผัสได้เลยนะว่ามันดูอบอุ่น มันไม่ได้ดูแบบว่าซีเรียสดูจริงจังเครียดเหมือนแบบที่เรียนอื่นๆ ที่เป็นแบบสถานที่ติวเตอร์หรืออะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับผม
จริงๆตรงนี้ครูตุ้ยครูตุ้ยมีสอนอะไรบ้างเอางี้ดีกว่า
ครูตุ้ยมีสอนทั้งหมดสิบแปดวิชาครับน้องทับทิม
มันสามารถแยกได้ถึงขนาดสิบแปดวิชาเลยเหรอคะ
ใช่ครับคือจริง
จริงเหรอ
หมวกของครูตุ้ยมีหลายใบมาก Beauty Pageant มันคือหนึ่งวิชาเท่านั้น
ค่ะ โอ้นี่พูดถึง Beauty Pageant นี่คือด้านหลังทุกคนอยากจะให้กล้องแบบว่าซูมเลยนะ ไล่เลยนะกล้องคือซูมทั้งหมดเลย
ทำเนียบครับอันนี้คือทำเนียบของลูกศิษย์ที่ผ่านมือที่นี่
โอ้ เยอะมากเลยอะนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่เราตามมา
ครับผม
เพราะว่าถือว่าทีมอะก็เป็นแฟนนางงามไกลๆด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นทุกครั้งเลยที่เป็นแบบว่ามีการประกวดนางงาม
ครับผม
เราจะต้องเห็นคลิปของครูตุ้ยเด้งขึ้นมาตลอดทุกครั้งที่เป็นซีซั่นการประกวด
<laughs> ครับผม
แล้วเราก็เลยตามมาค่ะจริง
เยี่ยมมาก ๆ เลยครับ มีอีกอันหนึ่งที่เด็ดที่สุดก็คือ Organic Influencer
ค่ะ
คือสอนให้ทำสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แบบไม่ยิง ad จริง ๆ มีเยอะมาก ๆ เลยครับ แม้กระทั่ง Positive Psychology การคิดในเชิงบวกมีผลต่อบุคลิกภาพภายนอกอย่างไร
ค่ะ โอ้โห นี่มันเป็นอะไรที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตเราได้ของครูตุ้ยนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอร์สนั้นเลยที่น่าสนใจนะคะ
ขอบคุณครับ
ครูตุ้ยพูดมาเยอะขนาดนี้แสดงว่าทีมที่เป็นแบบครูสอนอะ training อะต้องเยอะกว่าหนึ่งคนแน่นอน
ครับผม ที่นี่มีทั้งหมด เจ็ด ท่านครับ
อู้
แต่ละท่านก็จะเก่งเฉพาะด้าน ครูตุ้ยจะมี
ค่ะ
partner อีกหนึ่งคนก็คือครูปา Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่
อ่าคนที่เราเห็นอยู่ในคลิปคู่กันกับครูตุ้ยประจำนะคะ
ใช่ครับ ครูปาก็จะเป็น partner เลยก็สอนหลักกับครูตุ้ย ครูตุ้ยจะเน้นเรื่องของภายในเยอะกว่า
ค่ะ
ครูปาจะเน้นเรื่องของ body มากกว่า
ครูตุ้ยเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของท่าเดินนางงามแต่ละคนที่สร้าง signature ให้หลายๆคนเดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครบ้างเดี๋ยวให้ครูตุ้ยยกตัวอย่างมา
เด็ดๆที่สุดก็คืออิงฟ้าวราหะครับ Miss Grand Thailand ครับ
อืม
และอิงฟ้าก็เป็นลูกศิษย์ครูตุ้ยเหมือนกัน แอนนาเสือด้วย
ค่ะ ว้าว
ไอกันด้วย แล้วก็ยังมีต่างประเทศด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเช็กรีพับบิกคัมโบเดีย
อืม
แล้วก็อินโดนีเซีย
คือเขาบินมา train กับครูตุ้ยที่นี่เลยเหรอ
บินมาเรียนกับครูตุ้ยที่นี่เลย ใช่
สุดยอดดีใจมากเลยอะที่ได้มาหาครูตุ้ยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
เดี๋ยวไปดูครูตุ้ยเดินให้ดูกันดีกว่าว่า signature pose ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างไปค่ะ
ครับผม คนแรกนะครับที่ครูตุ้ยจะเดินให้ดูคือ
ค่ะ
Chinese Cup Miss Universe สองพันยี่สิบสาม นิการากัวของเราเนี่ยเอง วิธีการเดินของเขาอ่ะค่อนข้างจะใช้เทคนิคการเต้นลีลาศเข้ามาส่วนหนึ่งในการประกอบ
อ๋อ
choreographer เนี่ยมีหน้าที่คือให้ basic แล้วให้พื้นฐานแล้ว แต่ต้องมาออกแบบว่าคุณทับทิม pose ยังไงให้ดูสวยขึ้นอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นนะแต่ว่าอยากดูครูตุ้ยก่อนนะตอนนี้
<laughs> ได้เลยครับ
<laughs> ตอนแบบนิการากัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนแรกมาเลย
ลักษณะเด่นคือเขาใช้แขนสวย แขนเขาจะเวลา full turn เขาจะไม่เหมือนคนอื่นเขาจะไขว้ไปด้านหลังเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีความพริ้วไหวเกิดขึ้น
อ๋อ
ไม่ใช่หมุนพร่ำเพรื่อ พอเดินปุ๊บเขาจะเวลาปล่อยมือเขาจะคุมไหล่
อืม ค่ะ
คนนี้มีความพิเศษมากเลย
อ่าฮะ
เนี่ยคุมไหล่อย่างเงี้ย แต่พอเท้าเอวปุ๊บเขาจะมีไหล่ขึ้นมาเพิ่ม เขาเรียกว่า dynamics เห็นไหมครับ เพิ่มเพื่อให้เกิดภาพใหม่ เพราะทางแคทวอล์กมันยาวใช่ไหมครับ เขาก็จะมีไหล่ในการเดินแบบนี้
ค่ะ มันจะได้ดูแบบไม่น่าเบื่อ
ใช่ ถูกต้อง แต่ที่เด็ดก็คือการ pose ของเขา เขาจะมีการควงสะโพกก่อน
ค่ะ
และค่อย pose นี่
ควงสะโพกไงโพส
ใช่แล้วเขาควงแบบ
เดี๋ยวควงสะโพกแล้วก็โพส
ไม่พยายามใช่แล้วก็ pose
ผ่านไปหนึ่งแล้วค่ะคุณตุ้ย
ต่อไปคนนี้เป็นลูกรัก อิงฟ้าวราหะ
ค่ะ
อิงฟ้าเนี่ยครับเขาจะมีความเป็น charismatic
อ่าฮะ
เสน่ห์ของเขาเขาเดินยังไงก็มีเสน่ห์แล้ว
จริงกับคนนี้เสน่ห์เยอะมากจริง
อิงฟ้าเนี่ยเนื่องจากตัวเล็กครูตุ้ยก็เลยบังคับให้เอาสะโพกและหัวไหล่เพิ่มขึ้น
ค่ะ อ๋อ
บางคนถ้าตัวสูงแล้วครูตุ้ยจะไม่ให้ขยับหัวไหล่เยอะ แต่ของอิงฟ้าครูตุ้ยจะให้โยกแบบนี้เลย เนี่ยเล่นหน้าจิกตา
อืม
หัวไหล่เขาสวยก็โชว์ไหล่ เนียบมองหันมาปุ๊บ นิ่ง
อ๋อ
คม ด้านข้าง หัวไหล่ในอิงฟ้าจะเทคนิคนี้คือการลูด
อ๋อใช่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 เราเห็นท่านี้บ่อย่มากเลยนะ
ใช ใช่ แล้วก็ค่อยหันและเดิน ครับในอิงฟ้าจะประมาณนี้สวย
อืม
นิ่ง
มองลงเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> มีอีกสักหนึ่งคนไหมคะคุณตุ้ย
แอนนาเสือเหรอ แอนนาเสือจริงๆเขาเดินเรียบๆครับของแอนนาเสือแอนนาเสือก็จะเท้าเอวสวย
อืม
เป็นเด็กเท้าเอวสวยเนี่ยแอนนาเสือเดินแค่นี้ก็สวยละ แล้วก็ค่อยแบบปุ๊บ
อืม
ปาดสร้อย ใดๆเล่นฟาร่า
โอ้ยเราจำท่าปัดซอยได้
ใช่ เพราะเขาอะได้รับโจทย์สร้อยรอบห้าคนสุดท้ายใช่ไหมครับเขาก็จะมีปาดสร้อย
<laughs> อ๋ออ๋อ
แล้วเขาอะเป็นคนฟาร่าฝั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาต้องโชว์หูฝั่งที่ทัดฟาร่า
ค่ะ อ๋อ
นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ทำให้เราดูสวยหน้าคมเงี้ยแต่ถ้าเราฟาร่าฝั่งนี้เราไปโพสฝั่งนี้
อ่าอ่าอ่า
มันก็จะบังหน้าเราครึ่งหนึ่ง
บังหน้าการเดินแล้วการแบบใช้ผมไปด้วยเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากแต่ว่าครูตุ้ยทำได้ค่ะ
ต้องทำได้ด้วย
<laughs> ต้องทำได้ด้วยเดี๋ยววันนี้จะดูกันว่าเราจะต้องทำภารกิจอะไรขอภารกิจหน่อย
ซึ่งไม่รู้เลยตอนนี้ เอาแล้ว
ใช่ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
จริงเหรอ นี่ก็ไม่รู้นะ
ใช่ค่ะที่ไม่รู้เหมือนกันนี่ไงรายการตัวเองแต่ไม่รู้นะว่าต้องทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
อ้าวทำไมไม่มีอะไรเลยอ่ะกระดาษเปล่า
แต่ตัวอักษรข้างหลังอ่ะ
<laughs> ผิดด้าน <laughs> นี่ค่ะอยู่ด้านนี้ภารกิจวันนี้ฝึกเรียนเดินแบบกับครูตุ้ยสไตล์จริตครูตุ้ยตามสี่โจทย์ต่อไปนี้ ชุดว่ายน้ำชุดกีฬา
<laughs> ได้ อือหือ
ชุดราตรีแล้วก็
อือหือ
create signature pose ของตัวเองภายในเวลาจำกัดสามสิบนาทีหลังจากนั้นให้เดินโชว์แล้วให้ครูตุ้ยตัดสินว่าผ่านหรือหรือไม่
โอเค
สามสิบนาทีอ่ะสี่แบบทันไหมคะจ้ะ
ได้ระดับน้องทับทิมทำได้อยู่แล้วจริงๆไม่ได้กดดัน
ไม่ได้กดดันเลยอันนี้คือไม่ได้กดดันใดๆทั้งสิ้นแต่ครูตุ้ยบอกตั้งแต่แรกแล้วบอกว่าต้องทำให้ได้
<laughs> อันดับแรกเลยนะครับที่ครูจะต้องสอนน้องทับทิมคือเรื่องของการโพสชุดว่ายน้ำเนี่ยจำไว้เลยอกเอวสะโพกท่าที่เหมาะสมของน้องทับทิมอาจจะต้องฝึกในการฉีกขาแบบนี้กับชุดว่ายน้ำแล้วก็เบนสะโพกไปด้านข้างเท้าเอวขึ้นมาเพื่อให้เห็นตัวเราที่มีพลังเยอะขึ้นและสองมืออ่าข้างเดียวสองมือสวยขึ้นไหนลองถ่ายน้ำหนักไปฝั่งนี้ให้ชินปึ้งเวลาถ่ายน้ำหนักเสร็จปุ๊บปลายเท้าข้างนี้ก็ต้องเปลี่ยนถูกต้องเห็นไหมตัวก็จะดูมีอกเอวสะโพกเพิ่มขึ้นคราวนี้ลองมาโพสแบบฝั่งขวาก่อนอีกทีนึงไปหนึ่ง ครั้งสอง สาม สี่แปลห้า หก เจ็ด แปดในลองลูดขาให้ดูเซ็กซี่ แล้วเวลาที่เราลูดอะใส่ attitude แรงๆพลังเยอะๆหนึ่ง สอง สามไป เซ็กซี่เชิดหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ก้าว one step
One step
แล้วก็ half turn ทิ้งสะโพกถูกต้องดันอีกสะโพกเพราะเราใส่ชุดว่ายน้ำเราต้องมาจินตนาการ
อ่า
ใช้สะบัดหน้าไปด้านหลังเพื่อให้ผมเราบิน
แล้วผมเราบินด้วย
อ่าบินต้องผมบินปึ้งอุ้ยสุดฤทธิ์ half turn one step ก้าวซ้ายก้าวขวาเขย่งและโพสอีกทีหนึ่ง
ก้าว ขวาก้าวขวาเขย่งและโพส
นิ่งคราวนี้ตอนนี้ตัวเรามาด้านหน้าใช่ไหมครับชุดว่ายน้ำมันต้องเหมือนแบบ สี่สิบห้าอะ body แล้วก็อ่ะน้องทับทิมอาจจะเขย่งขึ้นได้เพื่อให้เห็นอกอกเอวสะโพกหายใจเข้าหายใจออกค่อยเปลี่ยนขาข้างนี้ขวาถูกต้องและสะบัดผมปึ้ง เดินกลับ โอเคได้แล้วหนึ่ง
โอ้โห
ได้แล้วหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนแต่เมื่อกี้คืออยู่บนส้นสูงแล้วก็อย่างนี้เลยนะเหมาะ
ภารกิจที่สองยากแล้วเก่งครูตุ้ยในสามสิบปกติเขาคนเรียนสามสิบครั้งนะแต่อันนี้สามสิบนาทีโอเคชุดราตรี
ค่ะ เมื่อกี้ สามสิบนาที
evening gown เนาะเนื่องจากกระโปรงมันเป็นกระโปรงหางปลาและเป็นชุดราตรีที่ยาวน้องทับทิมอาจจะต้อง
ค่ะ
posture เป็น champagne glass ดูเห็นไหมเป็นแก้วไวน์อ่าถูกต้องคราวนี้จะสวยเมื่อต่อเมื่อเราเปิดขาข้างนี้นิดนึงเนี่ยเวลา pose ชุด
อ๋อมันต้องไม่แบบไม่บังอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวถ้า pose อันเดียว
ปึ๊บ
ดูผอมเลย
อ๋อดูเพรียวขึ้น
ใช่สัดส่วนเราเป็นไซส์น่ารักน่ารักเราต้องแอบเพิ่มตรงนี้นิดนึงเวลาที่จะสวยที่สุดของผู้หญิงคือเอวกับศอกต้องแบบห่างมีช่องว่างห่างกันเห็นมันจะดูตัวเรามีพลังกฎของเขาด้วยคือว่าเท้าถูกทุกอย่างถูกหมดมือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ มือจะกลายเป็นจับไหล่ข้างหนึ่งก็ได้มืออาจจะค่อยๆปล่อยก็ได้แต่ขาเราถูกและค่อยๆปล่อยมือมา และค่อยๆลูบเบาๆเทคนิคครูตุ้ยถ้าเราสวยฝั่งไหนเรายืนฝั่งนั้น
ค่ะ
น้องพิมพ์ชอบฝั่งซ้ายของตัวเองใช่ไหม
ฝั่งนี้
อ่ะงั้นฝั่งเนี้ยเวลาทำหนูทำฟาร่าประกวดฝั่งนี้ต้องปล่อยฝั่งนี้ต้องเก็บ
สมมติ
อ่ะถูกต้องคราวนี้เวลา pose เนี่ยเราเนื่องจากท่ามันได้ท่าเดียวคนใส่ชุด evening gown เขาไม่ move เยอะเราต้องใช้หน้าในการเปลี่ยน direction ความเป็นน้องทับทิมคือ acting เอา acting ใช้อารมณ์หน่อยสิไหนลองไปด้านนี้ มีพลัง กลับมายิ้มสยาม ตรงนู้นขอเป็น fierce กลับมาตรงนี้เซ็กซี่หนึ่งครั้งแล้วก็ยิ้มหัวเราะทันที ดี <laughs> ทำได้ดีมาก คราวนี้ half turn คล้ายๆกับชุดว่ายน้ำแต่เบาลงเป็น
ค่ะ
one two three ทิ้งก้น
one two three ทีมก้น
คราวนี้เพิ่มตรงนี้ให้เบนตรงนี้ และหันหน้ากลับมาเบาๆคราวนี้ลองเอาจับฟาร่าตัวเองค่อยๆเปิดออกเบาๆเปิดออกให้หมดและโชว์แล้วก็หันหน้าเบาๆปั้ง คราวนี้ half turn ตรงนี้แหละเราอ่ะแอบเอามือข้างขวาเอาฟาร่าเรากลับมาครึ่งเดียวและก็ต้องวางไม่ให้ผมเราเสียด้วยอ่ะเวลากลับไป ค่อยๆเหมือนเหมือนคลื่นทะเลอ่ะผู้หญิงแปลว่า S curve อ่ะแล้วค่อยๆหันหน้าเบาๆจะไม่สะบัดเหมือนเมื่อกี้และเดินกลับ หันหน้าเบาๆแล้วก็โพสเท้าเอว กันเนี่ยอย่างเงี้ยสวยเลยเนี่ยเป๊ะเลยเอาไปเดินเลยนะอันนี้ถูกต้องอุ้ยครึ่งนึงแล้ว
ครึ่งนึงแล้วอีกสองเรามีมีชุดกีฬา
อ่ะอีกสองคือ อ่ะชุดกีฬาโอเคชุดกีฬาเนี่ยมันมีความเป็น sportswear ต้อง pose ให้มีความ smart นิดนึงความเท่นิดนึงสมมุติเราต้องจินตนาการอยู่ดีถ้าเป็นเราเป็นมีแจ็คเก็ตเราจะเดินยังไงให้ดูมีแจ็คเก็ตคราวนี้มันอาจจะไม่ต้องแบบถ่ายสะโพกเพราะชุดกีฬามันโคร่งอยู่แล้วเราอาจจะเพิ่มความเท่ ความ smart เพิ่มขาเพิ่มจับ อาถูกเพิ่มขา อ่าไขว้เลยแล้วก็จับแจ็คเก็ตอ่าสามารถเปิดได้จินตนาการปุ๊บแล้วค่อยปิดอาจจะฉีกขาท่าเหมือนคล้ายชุดว่ายน้ำเพื่อให้เห็นเป็น spot หรืออาจจะเขย่งเข่าเล็กๆ half turn ก็อาจจะแบบเบาๆไม่ต้องถ่ายสะโพกเยอะ ปุ๊บโอ้โห energy อ่ะแล้วก็สะบัดหน้า <laughs> ดีตึ้งแล้วเดินกลับ sportswear น่าจะง่ายสุดแต่ก็ทำให้เท่ยากเหมือนกันอาจจะมีการล้วงกระเป๋าบิดตัวเห็นไหมอาจจะปุ๊บแล้วก็ค่อยปุ๊บเวลาเราเป็นนางแบบอันนี้ก็คือไม่ใช่
อืม
beauty pageant นะอันนี้คือโมเดลเราต้องรู้ว่าชุดนี้มี
ค่ะ
option อะไรและเรา present option นั้นเจ้าของงานจะซื้อเรา
มันก็จะแบบเป็นวิธีคิดกันแบบคนละแบบ
ใช่คราวนี้ signature ครูตุ้ยขออนุญาตวิเคราะห์สมมติเราเป็นนางงามแล้วเราตัวเล็กเราไม่ต้องกดดันเลยตัวเล็กก็พริกขี้หนูได้
อืม
ตัวเล็กก็มดคันไฟได้เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยต้องปรับให้หมุนเก่งเพื่อให้การหมุนช่วยทำให้เราดูตัวใหญ่บนเวทีอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับครูตุ้ยกับครูปาเหมือนกันนะครับอ่ะสมมติเดินปุ๊บเราอาจจะเพิ่มการฉีกขานั่นแหละถูกต้องแล้วปุ๊บ
<laughs>
แต่เด็ดสุดก็คือการที่เราก้าวขาฝั่งนี้
ก้าวขาฝั่งนี้
และเขย่งเพื่อสะบัดผมมาฝั่งนี้แล้วนิ่งเชิดเพิ่มตัวเนี่ยสวยเลยกลับมาอีกทีนึง half turn และหันหลังเลยรอบนี้และสะบัดผมปึ้งหันหน้ากลับมาจึ้งหันหน้ากลับไปปึ๊กเดินกลับ เนี่ยทำได้ดีเลยเพราะว่าวิเคราะห์จากตัวเอง นิ่งสวยเลย signature ปังมากพื้นฐานดีจริงๆเรียนเต้นมาเนี่ย รู้เลยว่าแม่ต้องพาไปเรียนเต้นเรียนรำ
เรียนเต้นคือชอบเป็นคนชอบเต้นมากค่ะครูตุ้ย
จริงๆ
จริงแต่เรื่องการเต้นคือมันสอนเรื่องแบบการจัดสรีระได้ดีบ้างนะ
จริงเพราะสังเกตจากการ control core body ได้ดีมากแล้วนิ่งมากอันนี้แปลว่าเรียนเต้นมาแน่นอนเห็นไหมครูตุ้ยรู้เลย
โอเคก็ได้ยี่สิบสี่นาทีเมื่อกี้นี้เรากดหยุดเวลาเดี๋ยวเราจะต้องมาเดินให้ครูตุ้ยดูแล้วครูตุ้ยจะคอมเมนต์ว่าผ่านหรือไม่
โอเคคราวนี้เราเปลี่ยนมุมเนาะตัวเองลุย
เราจะไม่มีกระจกแล้วทุกคน เราจะไม่มีกระจกแล้วนะ
<laughs> คนที่แกล้งคือครูตุ้ยนั่นแหละ เพลงแรกชุดว่ายน้ำห้าหกเจ็ดไป ดีมาก ไม่มีใครรู้นอกจากครู
ใช่ว่าผิด ครูไม่มีใครรู้นอกจากครู
ผสมผสม ผสมผสมแต่ก็ไม่ผิดมันอยู่ในช่วงเราไปใช้ชุดราตรี
ราตรีค่ะ
ห้าหกเจ็ดไป ดีมาก กั้นหายใจไปด้วย
แล้วก็อุ้ยตายลืมผม
<laughs> เนียนๆ มีครูรู้คนเดียว
เนียนเนียนเนียนกีฬาค่ะ
กีฬา เยี่ยมมาก กีฬาไม่ผิดเลย Signature
Signature แล้วอันนี้แหละตื่นเต้นสุด
five six seven eight Signature สวย Signature ดีสุด
โอ้
อ่ะให้พูดเลยอ่ะปรบมือ
เย้
เต็มสิบไม่หัก
ว้ายขอบคุณค่ะ
เต็มสิบไม่หักความตั้งใจ
วายย่อเลย
จริงๆแล้วอ่ะน้องทับทิมมีจุดเด่นคืออะไรรู้ไหมครับเรียนรู้เร็วเวลาคนเรียนรู้เร็วเนี่ยมันจะแบบปั้นอะไรแล้วง่ายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติของนางงามยุคใหม่
โอ้ย
ต้องเรียนรู้เร็ว
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
รู้สึกวันนี้แบบดีใจนะแล้วก็ประทับใจมากๆเลยคือเราเราได้เทคนิคอะไรกลับไปแบบหลายๆอย่างฝากอะไรสักนิดนึงหน่อยดีกว่าสำหรับใครที่แบบกำลังมองหาที่เรียนเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพตัวเอง
ครูตุ้ยอยากฝากบอกนะครับทุกคนบนโลกใบนี้ทั้งสวยทั้งหล่อของตัวเองสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องมาพัฒนาตรงนี้เพื่อสู่คำว่า best version ในรูปแบบตัวเองเราไม่ต้องสวยหล่อเหมือนใครตัวเราเนี่ยแหละครับที่มันจะต้องมีคุณค่าและผลักดันออกมาให้เป็นบุคลิกภาพที่ดีมาที่ Sharp Sharp Studio ได้เลยนะครับ
นี่โอ้ยจบสวยไม่ต้องปิดแล้วมั้งรายการวันนี้จบตรงนี้เลยครูตุ้ยบอกแล้วมาที่ Sharp Sharp Studio ได้เลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณครูตุ้ยมากนะคะวันนี้สนุกมากๆขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณมากๆครับ
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบให้ทีมพามาที่แบบเสริมทักษะแบบนี้อีกนะคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยหรือว่าใครมีสถานที่ที่ไหนแนะนำอยากจะให้ทีมไปถ่ายพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวทีมจะได้มาเลือกแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไว้ทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะไปก่อนและคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเราจะไปแบบธรรมดาไม่ได้นะเราเรียนไปแล้วเราก็ต้องไปแบบจริตครูตุ้ยค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าบ๊ายบาย